มันจะมีอาคารที่เป็นอาคารที่อยู่อาศัยเก่าเมืองไทยอย่างเงี้ยเราก็จะพูดว่าเป็นเหมือนทาวน์เฮาส์
ห้องแถวเออ
ตึกแถว ที่เนี้ยเขาจะเรียกว่า Shikumen Village
อ่า
Shikumen คือ มันแปลภาษา จากภาษาจีนเนี่ยมันคือเหมือนกับมีประตูที่เป็นหิน
อืมอืม
เราอาจจะเคยเห็น gate เวลา
มู่หลานมู่หลานเออ
อารมณ์แบบ
อืม
เวลาเราจะเข้าหมู่บ้านแล้วมันจะมี gate ที่เป็นหินอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
อันเนี้ยเขาเป็นคำว่า Shikumen แล้วทีนี้ถ้าใน Shikumen เองเนี่ยคือคนเนี่ยมันจะสเกลอาคารจะอยู่ประมาณ4ชั้น
ก็คือที่เห็นเนี่ยไม่เป็นย่านเมืองเก่าก็จริงแต่มันไม่ใช่บ้านเก่าแบบบ้านจีนเก่าเนาะมันเป็นอาคารแล้วนะในยุคที่เป็นแบบอยู่รวมกันกระจุกตัวแล้วเนาะอืม
ใช่ใช่แล้วก็
สี่ชั้น
ประมาณ2ชั้นถึง4ชั้น
อืม
แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจ
เรียกว่าเป็นกลุ่มอาคารใช่ไหมครับไม่ใช่เป็นห้องแถวแบบเปิดด้านหน้าเพื่อ
เป็นกลุ่มอาคาร
commercial อะไรขนาดนั้นเนาะเป็นแบบกลุ่มอาคารอยู่อาศัยใช่ปะ
ใช่แล้วหลังๆมันก็มีการพัฒนาย้ายผู้คนที่อยู่ในพื้นที่เนี้ย
อืม อืมอืม
ออกไปไปอยู่คอนโดปกติแล้วตรงเนี้ยกลายเป็น
อืม อืม
commercial ก็มี
โอเค อืม
ก็คือ ถือว่าเป็นถ้าพูดว่าเป็น historical เป็นเหมือนอาคารทางประวัติศาสตร์อันนึงของเซี่ยงไฮ้ก็ใช่เหมือนกันอย่าง Shikumen Village อะไรเงี้ย
อ่า ดิสเออ อืม